เรียนว่าทุกคำเนี่ย เรียนว่าทุกคำ ครับผม
ถ่ายนี่ยิ่งไม่มีเสียงเพลงยิ่งดีใหญ่
นี่สิบโใช่ไหม
เออมีสิบ FC รอเข้าแถวรอครับผม รอถ่ายรูปกับน้อง บรรยากาศครับผมจบงาน
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งแล้ว
ชั่วโมงครึ่งแบต
ไปหมดแล้ว
เหลือไม่ถึงที
ถ่ายต่อไปอีก หมดแล้วเหรอ
บ้านด้วนนี่ป่ะ
บ้านดูบ้าน
โอ้ยตอนนี้คน
คนนะ
เขาคนอยู่แถวนี้เนาะ เขาจะอยู่ไหน
เดี๋ยวให้พี่เราถ่ายก่อนเนี่ย
บ้าน
ชัดไหม ชัดไหม
ผมนึกว่าอยู่ไอ้ ยังก่อยอยู่ไอ้ อำนาจเจริญ ว่าอยู่อำนาจไอ้ตอนเคยเอามวยไปต่อยนะครับ
คุณสิวะ
ใช่คุณเคยเอามวยไปต่อยกัน
ไปต่อยไม่ใช่ตะวันนะอยู่ไอ้ข้อคู่นี่
ไป อ๋อไปต่อยแต่ไปต่อยกันแถวหนึ่งนะผมมาจำ
พรุ่งนี้ใครไม่มาเป็นหนอนนะ FC อ่ะบอกให้
นี่ที่ไหน
พี่แหละพี่เลยไม่มา
ผมมาคนแรกเลยผม
ไม่มาถ้าไม่มาแล้ว
พี่คนเล็กคนแรก
ไม่หยุดเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้า
คืนแรกเพิ่งมาเนี่ย
เดือนหน้า
มาสมุทรสาคร
ที่วันก่อนแล้วเนาะมาเยอะวันที่
เดือนหน้าได้พักอยู่หรอก
อยู่วัด เพราะว่าเราซ้อมขึ้น ขึ้นเราซ้อม ไอ้ วัดใหญ่บ้านบ่อวัดใหญ่บ้านบ่อมาเยี่ยม
พี่ถ่ายให้ดิ
ได้ไป
พี่ถ่ายให้
ไม่ได้พัก1 2 3 4ต่อพัก29เดียว 5ตัดสิน ด้วย
ไม่เคยถ่ายเลยคนเนี้ยไม่เคยถ่าย
ว่าไก่
พี่ก่อนก็มา
ผู้เจ้าของจากมาแรกเห็นพระดับสองไปคอย
พกหาไม่ไกลค่ะ
ข้าง
น้องหมดแรงหลายงานเลย
เขาตลาดนี่ลาด
เขาตอนนั้นเลือกไปหมดไปไอ้เงี้ยไอ้ นั่นก็เลี้ยวไปเลี้ยวว่าไปหน่อยนึงประมาณ
ข้ามสะพานไปไฟแดงก็เลี้ยวขวาไปเลย
คือเมื่อมันไปบ่ยากหรอกตั้งไอ้ปั๊มไปรอดปั๊มรอด มือเลื่อนไปมือเลื่อนไปเลื่อนไปท้ายท้ายท้ายผมบอกเลื่อนไป เลื่อนไปมาไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวตัวไหน ไปครับ การเมืองก็ไปเนี่ยครับเดี๋ยวครับ
มาเลยครับ
แม่วีมาเลยจ้า ตามมาแล้วนะแม่วีหมดแล้ว
ฮะ ยัง ไม่รอถ่ายภาพกลุ่มก็พอละ
แม่เบิ้งลูกได้ข่อยอ้าปาก
พ่อเลยอ่ะอันนี้
เอา2 ล้านนี่วะ เอา2 ล้านนี่วะ
โอ้ยเขาด่า
มาค่ะใครจะถ่าย
เราจะรถพุ่งเรารถ
อย่ารถค่ะคุณจะรถ มองกล้องนะคะหนึ่งสอง ถ่ายที่
นี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
รถรถรถ
ถ่ายไปพี่กรณ์ดีกว่า
รถ
เออ รถแล้ว ก็จะคิดไป ก็มาจับมือหน่อย
ก๊อปพี่กรณ์ ต้องมือขวา
วันนี้เราร้องเพลงเลยอ่ะพม่าอันนี้ถ่ายกล้องไหน โอ้โหโอ้โห
แกอยากขอเพลงนั่นแหละแต่ว่าแกพูดไม่ชัดแล้วเราฟัง
พม่าพม่าพม่า
ภาษาพม่า
ของมันค่ะ
พม่าพม่า
ส่งเสียงของมัน
ไม่แล้วตอนแขวนมาอะไรนะแกจะบอก ผมช่วยผมช่วย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เกาหลีเกาหลี
ต้องมาพม่า
บอลเชิญยิ้มเกาหลีหน่อย โอเคเลย
ธรรมดามันจะสู้อะไร
จนจะเล่น
ทีนี้ยังไม่มี
มันมาไปใส่มาแต่
เรามาผู้เดียวไม่พาเรามาเอารถแท็กซี่
ไม่ยอมรับ
มองกล้องนะคะแม่หนึ่งสองเดี๋ยวไม่เรื่องมาก
ทำไมเรามัน
แล้วว่า เราบอกว่าชวนใครก็ไม่มีมาใครมาเหมาแท็กซี่มาคนเดียวเลย น่าจะเดียว
มันหนุ่ม
1 2 3
อย่ามาอ่าน
โอ้ย
โอ้ย
มาถ่ายเลยอะไรเร็วกล้องเลย
ถ่ายผมหนุ่มเลย โอ้ยเห็นรอยใช้คนเลย
หนูเป็นคนถ่ายใช่ไหมอยู่ที่กล้องพี่กรณ์นะ พี่กรณ์กล้อง
แต่ว่าต้องแหวกให้หน่อยนะ
พี่ชายรอที่
เอ้าทำไม
ให้ลุกเนี่ยค่ะ
เอ้า
ให้ลุกแน่
เออเดี๋ยวให้ถ่ายเดียวหมดตัวเหลืออีก2-3 คนไม่จุ๊บไปใส่อยู่พี่ วันนี้รู้สึกว่าเดินหาดูเรื่องแห้งเลยเมื่อกี้เนี่ย มาถ่ายรูปอยู่เร็วๆไม่ได้มาถอดหมวกกันน็อกจ้า
ไม่เล็ก
มีดอกไม่
วิดีโอไหมลูก วิดีโอไหมลูก
วิดีโอค่ะ
ใส่หมวกกันน็อกมาขับรถคันนั้นมา อ๋อนึกว่าคันนู้นโอ้โหตายแล้วพลาดเลย เมื่อกี้เข้าใจผิดนะเนี่ย แม่
น้องมาพบทายว่ามีมาคุย ตอนนี้กระแสกำลังมานะ
จะมากวนใจ หากว่าไอ้มีใครอยู่ในใจต้องขอโทษที ว่าน้องบ่สวยบ่ร่ำรวยคนที่บ่มี น้องบ่ได้เป็นเศรษฐี น้องรู้ดีแต่ก็ยังมาหา มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพอกินแซ่บแต่ละวันส่วนนอกนั้นแล้วแต่พี่เสียใจสำหรับคนคือชายขอแค่มองก็บุญแล้ว
เฮ้ยอย่าให้อย่าให้
มืออื่นนะคะพอกันอยู่วัดโขกขามค่ะพ่ออมรบอกว่าฉันก็ได้ทายก็คือนอนบ่หลับ
นอนบ่หลับอีหลีพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีจ้า
น้ำมันรับเด้อพี่ ขอหมู อันเดี๋ยวเฝ้าเด้อกล้องนี้เนี่ยบาทเนี่ย มันหลายกล้องเนาะ
หยอกกันบ่ หยอกกัน
มองกล้องนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อัน สัตว์แน่บ่สัตว์แน่เด้อจ้าเด้อ โอเคจ้า อันเดี๋ยวเฝ้าค่ะ มีอีกกล้องหนึ่ง
ซิกเนเจอร์ ซิกเนเจอร์เพลงใหม่
ที่แล้วบ่มื้อนี้
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
เจอเพลงใหม่
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์นะคะ เฮียนเฮียนไผเฮียนมัน โทรศัพท์ไปเด้อ